ขอบคุณ
น้องแอมชลธิชา โอ้ยชื่นใจมากๆเลยน้องแอม
สวัสดีค่ะ
ได้เจอแล้วน่ารักจริงๆแล้วก็เสียงเพราะมากเลยนะฮะ อ้าวเราจะมาเซลฟี่กันแต่จะขอคุยสักนิดหนึ่งได้ไหมรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเป็นครั้งแรกที่แอมได้มาร่วมงานกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์คค่ะแล้วก็คลื่นวิทยุดังๆแบบนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้
เนาะ นี่ไง โอ้โห
มาพบเจอแฟนคลับของพี่นันอนันต์แล้วก็ศิลปินต่างๆค่ะ ใช่
เราจะมีแบบผลงานอะไรให้ติดตามอีกไหมไหนแง้มหน่อย
ค่ะก็
นี
ผลงานเพลง่นี้ <laughs> ผลงานเพลงล่าสุดเลยนะคะเป็นโครงการของ GMM Grammy นะคะชื่อเพลงว่าสาวกันตรึมค่ะที่น้องแอมได้ featuring กับพี่เจมส์จตุรงค์แล้วก็พี่แพ็กกี้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะก็เป็นผลงานเพลงล่าสุดเลยค่ะ
หนู
ค่ะ
พี่เปิดแล้วนะเพลงใหม่เนี่ยเห็นไหมน่ารักไหม
ขอบพระคุณค่ะ
พี่แบงค์พี่ชื่อพี่แบงค์ พี่เปิดแล้วเรียบร้อยเอ้าเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะผู้บริหารลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะฮะคุณอมรรัตน์ตั้งคณิธรรมนะมาเซลฟี่
ขอบคุณค่ะพี่แบงค์
ขอเรียนเชิญเลยนะนี่คือภาพความประทับใจนะครับที่ศิลปินนะน้องแอ้มชลธิชามามอบความสุขเดี๋ยวเราจะนั่งนะฮะแล้วเห็นด้านหลังหมดเลยโบกไม้โบกมือได้นะโอเคไหมนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับเราจะมินิเอาเฮ่ก่อนดีกว่าเฮ่นะ1 2 3ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเฮ่ โอ้เลิศเลย mini heart mini heart 1 2 3ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเฮ่ เกาหลีเกาใจ จับที่แก้มอุ้ยน่ารักอ่ะ1 2 3ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเฮ่ ครบถ้วนนะปรบมือให้กับน้องแอมชลธิชา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย